ล่าสุดปลอมมาแล้วออกมาแล้วใบปลอม เขาก็สงสารคนเอาสงสารคนล็อกอ่ะเขาก็ไม่รู้ใบไหนใบจริงอ่ะ ฉันละขำเหลือเกิน สรุปแล้วอีใบปลอมแม่นกว่า เห็นแล้วใช่ไหม ตัวเองอย่าทำหลายใบสิ เขาคนมันสับสน50 51 57อะเจนั่นแหละปลอมถูกใบปลอมด้วยก็มันเขาไม่รู้จะเอาอันไหนมันเยอะเหลือเกินนะคนก็ขยันปลอมและปลอมซะเนียนเลยอ่ะ หนูก็ว่างั้นแหละค่ะแม่เขาล็อกให้ผิดใบ ก็ว่าอยู่ งวดนี้มันต้องออก83อย่าออก30ไปออกใบปลอมโลด ใบปลอมใหม่50นั่นแหละใช่ปลอมเก่ง เดี๋ยววันหลังต้องออกเลขให้เลขไวๆแล้ว อันยองค่ะโอ้ยอันยองอย่าง เมียงบองสรันโอ เมียงยักษ์แม่ ใบปลอม ฝากถึงหน่อยนะ เราไม่รู้หรอกคุณทำปลอมกันขึ้นเพื่อสิ่งใด แต่ก็ฝากหน่อยอย่าทำเยอะเกิน ไอ้ห้ามละคงห้ามไม่ได้หรอกไปจับมือไม่รู้หรอกใครเป็นคนทำอ่ะ แต่ก็ฝากหน่อยนะ อย่าปลอมเยอะคนเขาออก เขาไม่รู้ใบไหนใบปลอม เข้าใจตรงกันนะ จะได้อยู่แล้วเชียวปลอมกันมาเยอะออกให้ไม่ถูกเลยชิบหายหลายใบเหลือเกิน โอเคนะเข้าใจตรงกันนะ เขาก็ยิ่งด่าๆอยู่อีเจ๊ฟองเบียร์เลขเยอะเลขเยอะ ไปเอาใบปลอมใบเปิมคนเขาก็ยิ่งด่าคนเขาก็เห็นเขาอ๋อนี่เยอะเหลือเกินให้กี่ใบวันเนี้ย โอเคเข้าใจตรงกันนะช่วงนี้ปลอมเยอะมากแม่ คนล็อกก็ล็อกให้ไม่ถูก ก็ว่าอยู่ก็มันหลายใบก็ทำก็ทำไมก็ไม่รู้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อยู่ยากทุกวันเนี้ย อยู่ยากอยู่ยาก ปั่นให้ขายได้ลอตเตอรี่ขายไม่ออกครับแม่โอ้ย ใบปลอมเสือกถูกอีกให้ไวๆเขาจะได้ไม่ต้องมีของปลอมสงสัยต้องทำเช่นนั้นละ เดี๋ยวงวดนี้ ต้องปรับเปลี่ยนกันใหม่ นะฮะ กล่องสุ่มปลอมก็มีค่ะกล่องสุ่มปลอมปลอมเวอร์ชิบหายปลอมไม่พอเก็บตังค์ก็299เปิดกล่องมาได้ธูป2 ดอก เลวเหลือเกิน จริง เร็วมากกล่องสุ่มเจ๊ฟองเบียร์ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าไม่รู้ไปสั่งกันที่ไหนมาบอกแม่หนูสั่งกล่องสุ่มเจ๊ทำไมทุเรศขนาดนี้ไหนลองเอามาดู แค่ธูปก็ไม่ใช่แล้วเป็นธูปพญานาคสีเขียวเจ๊ไม่มีค่ะ ของเจ๊จะเป็นธูปพ่อแก่สีแดงเท่านั้น เนี่ยเพิ่งเปิดกล่องมาเนี่ยมีพยันผืนหนึ่งมีธูปอยู่สองแท่งทุเรศมากเลยค่ะเจ๊299อ่ะแล้วไปซื้อทำไมล่ะก็เขียนว่าของเจ๊ฟองเบียร์เก็บเงินปลายทางหนูก็ชอบสิคะเก็บเงินปลายทางด้วย ชอบด้วยไม่มีค่ะไม่มีร้านเราไม่มีปลายทางนะคะ